มาเริ่มดูข้อหนึ่งกันเนาะ หนึ่งจุดหนึ่งครับ จงหาค่าของหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกถึงเจ็ดสิบเก้า นะ งั้นเราต้องเช็คให้ได้ว่าเจ้าเจ็ดสิบเก้าเนี่ยมันเป็นนับคี่พจน์ที่เท่าไหร่ มันคือนับคี่พจน์ที่เท่าไหร่ ก่อนอื่นเออ ก่อนอื่นเราต้องปรับให้มันเป็นนับคู่พจน์เดียวกันใช่ไหมครับ ปรับให้เป็นนับคู่พจน์เดียวกันโดยการบวกหนึ่ง งั้นครูตั้งคำถามก่อน ตอนบวกหนึ่งเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร ใช่มันเป็นนับคู่พจน์เดียวกัน ให้เป็นนับคู่พจน์เดียวกัน แล้วพอเป็นนับคู่แล้วลูกเช็คพจน์ที่ของนับคู่โดยการหารด้วยสองใช่ไหม เออเนี่ยครับเราก็เลยเห็นหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งแล้วหารสอง เออ แต่ให้รู้ความหมายด้วยว่ามันบวกหนึ่งไปเพราะอะไร บวกหนึ่งทำไปเพื่ออะไรอ๋อเพื่อปรับให้เป็นนับคู่พจน์เดียวกัน นะพอเป็นนับคู่แล้วเราเช็คว่าเป็นพจน์ที่โดยการหารสอง แปดสิบหารสองก็จะได้สี่สิบ เพราะฉะนั้นเจ็ดสิบเก้าเนี่ยมันจะเป็นจำนวนนับคี่พจน์ที่สี่สิบ จึงเรียกตรงนี้ว่าผลบวกจำนวนนับคี่สี่สิบพจน์แรก โอเคนะ ผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรก ได้ n ยกกำลังสอง ผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรกจะได้ n ยกกำลังสองตอนนี้เรารู้ว่ามันคือสี่สิบพจน์แรกใช่ป่ะ ผลบวกจึงได้สี่สิบยกกำลังสอง ก็สี่สิบคูณสี่สิบใช่ป่ะ ก็พันหกร้อย งงงไหมครับ อ่ะโอเค ข้อต่อไปนะ หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกถึงหกสิบสาม เราต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นนับคี่พจน์ที่เท่าไหร่ เออ หกสิบสามเป็นจำนวนนับคี่พจน์ที่ก่อนอื่นบวกหนึ่งก่อน เพื่อให้กลายเป็นนับคู่พจน์เดียวกัน แล้วค่อยหารสอง การหารสอง มันมีไว้เพื่อเช็คพวกนับคู่ ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับเออ ใช้สามสอง แสดงว่า เจ้านี้คือพจน์ที่หนึ่งเจ้านี้คือพจน์ที่สองเจ้านี้คือพจน์ที่สามแล้วเจ้านี้คือพจน์ที่สามสอง โอเคไหม จึงเรียกตรงนี้ว่าผลบวกจำนวนนับคี่สามสิบสองพจน์แรก ผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรกมันใช้ n ยกกำลังสอง n พจน์แรก ใช้ n ยกกำลังสองดังนั้นสามสิบสองพจน์แรก ผลบวกที่ได้มันจึงเป็นสามสิบสองยกกำลังสอง สามสิบสองคูณสามสิบสอง ก็ได้หนึ่งพันยี่สิบสี่ อ่ะพอจะพอจะ เอ่อเก็ตหรือยังลูก เออ ลูกจะเอามันมาใช้งานได้ มันต้องเกิดจากลูกทบทวน แต่ถ้าลูกเรียนแล้วปล่อยผ่านทิ้งไปอาทิตย์หน้าก็ลืมหมดแล้วลูก เออ เพราะฉะนั้น ต้องทบทวนเนาะ